My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
บอกเลยอะ
Hush.
ไม่รู้จะทำอะไรดีอะไรเงี้ยใช่ไหม
ว่าไงว่าไง โบทำไมนะ
เก็บ
เชี่ยโบเอามาจากไหนเนี่ย
แต่ทำไม่ให้ใหญ่เกินไปปะรู้สึก ใหญ่เนี่ย อ่าแบบไม่ได้ใหญ่เกินใหญ่โต ไป ไปไป
อ่ะอ่ะอ่ะ ลองไปฮะ
ตั้งใจตั้งใจฟังนะเลิกทำนมเลย
เฮ้ย ที่มึงก็รู้ดีว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
Multiple enemies A.
ไอ้บอสบอกอ่ะ
Enemy spotted A. Reloading.
เยอะเยอะ
Enemy spotted A.
โอ้ย
Spike down A.
กูแบบกูอยากโชว์อยากโชว์
Reloading.
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไง
สวยเว้ยสวย
ไงเนี่ย
คือมึงคมจัดคือมึงคมจัด
ไอ้เหี้ยกดผิดว่ะมันคืออะไรวะ
One enemy remaining.
มึงทำอะไร
อุ้ยมาขอโทษ ฮะจีเนียส จีเนียสอะนี่ไงปะ กดอะไรวะ F
กลางเงียบกลางเงียบ
โอเค
มันสโมก
ไอ้ยมาร์คไอ้มาร์คอะไรวะ
ว่าไง อะไรนะ
ไอ้ดำดำคืออะไรวะไอ้ดำดำคืออะไรวะ
สโมกสโมกแม่ง
อุ้ยอุ้ยอะไร
Stim beacon down.
อะไรนะ
Enemy spotted B.
เฮ้ยใครวะ ใครมันโชว์คืออะไรวะ
Who?
เฮ้ยสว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 ย
One enemy remaining.
สวยมืด
Spike down B.
ของจริงอ่ะเพื่อนเฮ้ยเฮียกูก็ไม่ธรรมดานี่หว่า
อีซี่
เฮ้ย
U คือ E นะมันคือ E เจ็บ นะครับ เออแอบแอบแอบเล่นคนเดียวด้วยอะ แต่แบบไปไม่รอดว่ะ
เฮ้ย เล่นกับพวกกู
อุ้ยไอ้ไอ้มาร์คมาร์คมันมาว่ะมันมาว่ะเพื่อน
ได้ได้ได้
มาตรงเนี้ยกูก็ไม่รู้อุ้ยไอ้ที่มันมาใส่ปะ
มันมาว่ะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
Smoke's down. Enemy spotted B.
รอเลยเพื่อนรอเลย
กูจะตายดิ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยกลางเข้ากลางเข้าหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ยเอ้ยรอด
เออมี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  เจ็ดเจ็ด
Spike down B.
ไอ้เหี้ยหมามึงนิ่งเกิน
ไอ้มาร์คบนหัวบนหัวมี
จริง
One enemy remaining. Last player standing.
เข้าซ้ายเลยเข้าซ้ายเลย
หกสี่หกสี่หกสี่ ยิงไปหกสี่ละ
โอเค
Spike planted.
อืมสวย
คมจัดเลย
<laughs> toxic จัด
ตามสูตรเลย ดูมีไฟ หายวันว่ะ
แต่แค่ระยะไกลมัน
แต่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพอ
ระยะไกลมันยากๆ
ชิบ
เอ
เล่นออฟเลยเหรอ
เฮ้ยไปแล้วอ่ะ เชี่ย
โอ้โหอยู่ตรงนี้หมดเลยไอ้ห่า
เอาอยู่ในไฟหมด
Last player standing.
โอ้โห เชี่ย
เซอร์ไพรส์ motherfucker ไหม
ทำอะไรไม่ถูกเลยวะ
ระวังเขาย้าย
ออกไปเฮีย เต็มเลย สวย
อื้อหือ
เข้าดิ
Spike down A.
เขาวิ่งมาละขวา
ทำไมมึงรู้ว่าขึ้นนะ
อยู่ตัวไหนวะ
โหดเกิน
กลางไหมปะ
Blocking sight.
กลางโล่งนะกลางเงียบนะ
เฮีย
Cutting their
Nail. Uh.
โอ้โห
Three.
อ้อมหลัง
Spike down A.
Here. No charges left. Reloading.
ใช่พวกเรา
ทางนั้นแหละเว้ย ซ้ายเออทางนั้นแหละ
ใช่อะ
ประตูตรงนั้นแหละ
จะเอาแล้ว
ใช่เออ
เอาเลยอะ
Here.
One enemy remaining.
อุ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย อุ้ยเหี้ย จริงเหรอเอาแล้วนะ
Last player standing.
อุ้ย อืมอ่าดิ
เอาเยอะเอาเยอะ
ไม่ต้องปิดนะ หรือว่าไง
ไม่ติดก็ได้แล้วแต่
ปิดใช่ปะ
ไม่ได้หมด
ปิดดีกว่าปิดดีกว่า
เฮ้ยเอเอ
เออ
ไซเอไซเอ
Blocking sight.
เราต้องเดินค่อยปะเดินค่อยอ่ะ
เดินค่อยเดินค่อย
Enemy there. There.
Stim beacon down.
ว่ากด
เหี้ย
Reloading.
โอ้ยใช่เลย
Last player standing.
อุ้ย แต่ได้เหี้ยเกือบตาย
มาแล้วมาแล้ว
ความชิบหายมาแล้ว ถ้า เค โอ ไม่โดนฮิวก็ร้อยสี่แปด
ไม่รู้จะเอาตัวไหนก่อน
แต่ว่ามึงนำนะถ้ากูนำอะเดี๋ยว กูออกไปทะเลทะล่ามาเพื่อน
ดีปะ
Blocking sight.
วะ ได้ได้ได้ ไม่ โอ้ยเชี่ยโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาให้
เบิร์ด
เฮ้ยมันอ้อมกลับอ้อมกลับ ทางท่อน้ำท่อน้ำ
ไหนวะ
เบิร์ดพ่อ
เฮียชิบหายแล้ววะโอ้
เอากระแพงมา
โหโอ้โห โอ้โหแล้ว
เฮ้ยต้องมึงต้องตายบ้างแหละ
ไม่ตายเลย ไม่เห็นกูนะ
Toxins going up.
เดี๋ยวกูยิงล่อให้ไป ไม่รู้วิ่งกลับมานะ
เงียบ เฮ้ยดูมา
เออ
โอ้โหเฮีย
Thirty seconds left.
อี ดี
ไหม
อ่ะ
Spike down, attacker spawn. Last player standing.
โดนอ่ะ เฮ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
Ten seconds left.
เหี้ยมันวาร์ป ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก
Clutch.
โอ้โหแม่งไอ้
เออโอเค โอเค ผมผมมีชุบด้วยประเด็นอะ
You will not kill my ally.
สวย
ไหนนะ
Reloading.
จะพูดว่าอะไรนะเอ๊ะโอเค
ไม่ได้ใช้ไม่ใช้โอเค
ไหนวะ เฮ้ย
Enemy spotted A.
โอ้โห เที่ยวเป็นที
อ๋อ
โอ้โห
One enemy remaining.
ไปตก
Spike down A.
เธอเอามาเอามาเอามาดูระเบิดด้วยกัน ไม่มาแล้วมาแล้ว สวยมากสวยมาก ขอได้มาเลยนะ
Reloading.
ใช่ใช่ใช่ งั้นมึงเอาอันเป็นเน็ตเปล่าเดี๋ยวกูอุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยบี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 
โอ้ยเยอะ ดงโจรดงโจรเพื่อน
Enemy spotted B.
Many enemies.
Yeah. I can't use that. Adios.
Spike planted.
ไอ้เหี้ยไอ้เดี๋ยวระวัง สวยมาก
One enemy remaining.
กูสไปคนหนึ่งกูสไปคนหนึ่ง
อันนี้ใครเนี่ยทำไมโหดจัง
เออจริง
แต่อันนี้เหี้ยบุ๊กอะ
โหดนะ
โหดโหดจัดเลย
Oh,
เออเอาเยอะเอาเยอะ
important.
เยอะ
เออ
Cutting their vision.
Launching smoke.
Blocking sight.
Smoke's down.
One down.
Spike down A.
Cutting their vision.
Uh,
เฮ้ยกลางเข้า
One enemy remaining.
Enemy kill.
อุ้ยเหี้ยโทษเลย กู ขอโทษ
เฮ้ย
Flawless.
ไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัส
Outside, outside.
กูรู้เลยอ่ะกูรู้อ่ะ เฮ้ยมันมามันมานะ ตรงกูคือดีอะคือดีอะว่าดีอะนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูสโมก
มึงมึงระวังซัมไอ้มันตายไอ้เพื่อน
Peace out. Bye.
อันเนี้ยยิงเพื่อน
นี่คืออะไรเฮ้ย
เชี่ย
โดนมันบาด
Blocking sight.
เหี้ย
แต่มึงดีแต่มึงดี
Blocking sight.
เอ้ยแต่แต่เมื่อกี้มันคืออะไรอะ อันนี้ยังไม่ค่อยรู้ skill เท่าไหร่
ตาบอด
มัน
ไอ้ไอ้ที่มันเป็นลูกตาแบบ
มันทำให้
อ๋อ
Enemy spotted B.
อ๋อ
แสดงว่าเวลามึงเล่นมึงต้องหลับตา
ยิงไม่ได้
หมายถึงหลับหลับตาไม่ใช่จริงเหรอ
ชีวิตจริงอ่ะ บีเยอะบีเยอะบีเยอะ
เป็นไม่ใช่
Get out of my way.
One enemy remaining.
Enemy spotted
Spike down B.
โอ้โห เอ้เกิน
เด็กน้อยเฮีย
มาเอาหมด
อะไร
Stay down.
อ๋อเออไหนวะมันอยู่ไหนวะ
Here.
โอเคโอเคโอเค
Enemy spotted
โอเคครับ E แล้วก็หันมา
Stim beacon here.
Healing you.
ได้ปะโอเคโอเค
เจ๊ลงเจ๊ลงไปแล้วมามาระวัง
เชี่ย
กูแล้วกูแล้วกูแล้ว
One enemy remaining. Last player standing.
เชี่ย
ไม่ว่าปืนไหนวะ
Launching smoke.
In sight. Ooh.
ไปเพื่อน
Here.
Stim beacon here.
Blocking sight. Eliminate.
เข้ามาเข้ามาเข้ามาขวาเพื่อน
One enemy remaining.
ไม่ต้องทำที่อะไรเลยทั่ว
เออนิ่งๆมาถือระเบิดเฉย
เออมันมันมันลอยไงวะไม่ชื่อเกินแล้วก็ เนี่ยแบบ
มึงท่าน้ำแข็งไงเว้ยมึงมีน้ำแข็งนะ
Here.
Smoke's down.
ไหวไหม
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยเท่ว่ะ
Grounded.
เอาปืนไว้ ตัวสองตัวจีจีเลย
เฮ้ย โอ้โห
One enemy remaining.
ไอ้บ้าสุดยอดเพื่อนไอ้เหี้ย
Last player
Our spike carrier is killed.
เหี้ยไอ้เหี้ย
standing. Spike down mid.
อะไรนั่นเลย ไอ้เชี่ย
โอ้โห โคตรเท่อะ
Attackers win.
ยังไงยังไงมาร์คยังไงต้องยังไง